กลับบ้านมาทั้งทีก็ต้องมาตะลุยสวนผักของแม่กันดีกว่าค่ะ บอกเลยว่าเป็นสวนผักที่แม่แกภูมิใจนำเสนอมากๆกับเพื่อนๆที่สำคัญเป็นแหล่งวัตถุดิบเด็ดของครัวแอนสาวใต้เลยค่ะ รับรองว่างานนี้ได้วัตถุดิบไปทำเมนูหรอยๆกันเพียบเลยหวานแล้วก็ตามแม่กับแอนไปดูสวนผักของแม่กันเลยค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็คือหัวบอนค่ะ หรือถ้าภาษากลางก็คือหัวเผือก ส่วนที่กำลังฮักนี่ก็คือข้าวโพดอ่อน แม่บอกว่าข้าวโพดเขาก็จะมีฟักลักกับฟักรอง เราจะเก็บไว้แต่ฟักลักค่ะ ส่วนฟักรองแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเด็ดเอาไปต้มจุ่มกินกับน้ำพริกกันค่ะ เด็ดข้าวโพดอ่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวตามแอนกันไปต่อเลยค่ะ วันนี้อากาศก็ดีมากๆเลยค่ะ ไม่มีฝน เป็นวันที่เหมาะกับการเก็บผักมากๆ มาดูต้นนี้กันเลยค่ะเพื่อนๆเป็นผักที่แอนชอบมากๆ ที่เพื่อนๆให้นี่ก็คือต้นกระเจี๊ยบเขียว เป็นราชาผักอีกชนิดหนึ่งเลยค่ะเพื่อนๆ กระเจี๊ยบเขียวนี่มีประโยชน์ต่อสุขภาพแล้วก็ป้องกันมะเร็ง ฟักแบบอ่อนๆสดๆแบบนี้กินแบบสดๆไม่ต้องต้มเลยค่ะ เพื่อนๆดูทั่วฟักยาวที่แม่ปลูกสิคะ ฟักยาวๆเติบเติบงามๆเลยค่ะ ผักที่แม่ปลูกทุกอย่างนะคะปลอดสารไม่ต้องกลัวสารเคมีเลย ได้กินนะคะดีต่อสุขภาพแล้วก็ดีต่อใจมากๆ ผักที่แม่ปลูกนะคะ ก็ปลูกเอาไว้กินในครอบครัว แล้วก็แบ่งปันเอาไปให้ญาติญาติกินกันค่ะ เด็ดผักแป๊บแป๊บนี่ได้เยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แม่บอกว่าเวลาปลูกผักแบบนี้นะคะพอผลผลิตเขาออกมานี่แม่ตื่นเต้นทุกครั้งขนาดแอนไม่ได้ปลูกนะคะ มาเก็บแบบนี้เวลาเจอผลผลิตนี่ยังตื่นเต้นเลยค่ะ เพื่อนๆดูมะระขี้นกสิคะ เห็นมะระสดๆแบบนี้นะคะ ต้องไปทำน้ำพริกครกเติบเติบรอเลยค่ะ ส่วนที่แม่กำลังรดน้ำนี่นะคะ ก็คือต้นน้ำเต้า ที่ชุมพรจะเรียกฝักทองว่าน้ำเต้าค่ะเพื่อนๆ แอนก็เคยถามแม่นะคะทำไมแม่ต้องปลูกผักให้เหนื่อยมีอยู่บ่ายบ้างแม่แกบอกว่าถ้าแกอยู่เฉยๆนั่นแหละจะทำให้แกเหนื่อยมากๆค่ะ โอ้โหน้ำเต้าลูกเติบๆเลยค่ะเพื่อนๆ แม่บอกว่าได้มาปลูกผักแบบนี้นะคะเมื่อได้มาออกกำลังกายก็ได้มาสูดอากาศบริสุทธิ์ค่ะเพื่อนๆ ผักเหนื่อยเสร็จแล้วก็มาเก็บผักกันต่อ ที่เพื่อนๆเห็นลูกสีเหลืองเรื่องนี่ก็คือแตงเปรี้ยวค่ะ แตงเปรี้ยวนี่เอาไปทำแกงส้มนี่ร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆ นอกจากแตงเปรี้ยวแล้วก็มีแตงกวาลูกเล็กแตงกวานะคะที่ผิวเขาก็จะมีเมื่อน้ำเล็กๆค่ะแต่พอเอาไปล้างเดี๋ยวเขาก็จะลุดเองผักที่แม่ปลูกแต่ละชนิดนี่คือดกแล้วก็งามมากๆเลยค่ะฝีมือปลูกผักของแม่นี่บอกเลยว่าเก่งมากๆค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อนกลับบ้านปทุมนะคะ แม่บอกว่าให้มาเก็บผักอีกรอบจะเอาผักนี่แหละค่ะไปทำเมนูเด็ดๆที่ครัวแอนสาวใต้กันค่ะ และนี่ก็คือผักของพวกเราที่เก็บมาจากสวนของแม่ค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆผักที่แม่ปลูกเองปลอดสารปลูกด้วยใจ ให้ลูกๆได้กินนี่มันดีต่อใจจริงๆค่ะ ไว้เพื่อนๆรอชมเมนูหรอยๆจากพวกเรากันได้เลยค่ะ